อู้ใหญ่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้ปาจาเปลี่ยนแนวพาทุกคนไปกินพิซซ่า ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลก ถึงแล้วนะคะร้านพิซซ่าลาโรต้า เดี๋ยวเราจะไปชิมนะคะว่าจะอร่อยที่สุดในโลกจริง ๆ หรือเปล่า ตามมา
So, prego.
Für mich Coca-Cola Light und Lasagna bitte.
Ja? Dann okay für Sie?
Und für mich bitte eine Coca-Cola und ähm, eine Calzone bitte.
Pizza Calzone, sehr gerne.
Genau.
ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ
Dato beim Passi, buonasera.
Dankeschön. ตอนนี้มีขนมปัง
Ja, bitte.
ชิมหน่อยนะสำหรับร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ในอิตาลีหรือว่าที่อื่นๆ โซนนี้นะเขาจะให้ขนมปังเนี่ยฟรีนะคะ ข้างนอกเนี่ยจะกรอบและข้างในก็จะเป็นแบบหนึบๆอืม เดี๋ยวรอพิซซ่า
Prego.
Dankeschön.
Und eine Sonne.
Ja.
ใหญ่มาก เมนูนี้เรียกว่าคาลโซเนตอนนี้รอลาซานญ่าอยู่นะ
Eccolo.
Dankeschön.
Calzone si fa, no?
Ja. นี่คืออีกหนึ่งเมนูนะคะ เรียกว่าลาซานญ่า มันร้อนมากเลยอะดูชีสแบบอืมเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน ชีสหนึบๆกับ น่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศจะมีรสเปรี้ยวๆของมะเขือเทศ อืม นี่ลาซานญ่าหนึ่งจาน ราคา สิบ ยูโร และพิซซ่า พิซซ่าก็ สิบ ยูโร ก็คิดเป็นจานละ สามร้อยห้าสิบ บาท สองอย่าง เจ็ดร้อย บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าได้เยอะมาก นี่คือ พิซซ่านะคะ อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ ก็จะมีกลิ่น ของ เตาถ่าน ข้างในจะเป็นเห็ดแบบนี้ อร่อยมากหมดเลยจ้า ตอนนี้อิ่มมาก วันนี้พาทุกคนมากินอาหารอิตาเลียนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาทุกคนไปชิมอาหารอัฟกานิสถานในมิวนิกรอติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องกลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย